มันเป็นบ้านนอก มันอยู่นอกเนาะพี่น้อง มันบ่ค่อยมีอากาศมลพิษหลาย บ่มีโฮงจักรโฮงงานหลายเนาะ อากาศก็เลยดีเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่คืออยู่ในเมืองใหญ่เนาะ มันมีมลพิษหลายเนาะพี่น้อง อันนี้ถือว่าบรรยากาศหรือว่าอากาศมันหายใจปลอดโปร่งดีเนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้องเนาะ ถือว่ามื้อนี้บ่าวสมสิพาพี่น้องเมือแอ่วเนาะ แอ่วอยู่วัด แอ่วอยู่ธาตุเนาะพี่น้อง ถือว่าคลิปนี้มันต่อ เป็นคลิปที่ 2 ต่อจากที่เฮาลุกห้วยทรายมาฮอดเฮือนหลังนี้แล้วเนาะพี่น้อง แล้วเมือชมวิวอยู่เทิงเนาะ อยู่เทิงธาตุเนาะ เนาะ พี่น้องสังเกตเห็นบ่ บ่าวสมสิพาพี่น้องขึ้นเมือเทิงหั้นแหละพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ มันมีหยังแด่อยู่หั่นเนาะ พี่น้องสังเกตเบิ่งเนาะ เฮาสิขึ้นเมือเนาะ ขึ้นเมือนี่แหละพี่น้อง ย่างขึ้นเมือเนาะ แล้วเฮาสิเมือเบิ่งวิวทางเทิง กับท่งนากับบ้านเฮาเนาะ มันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เอา บ่าวสมสิพาพี่น้องขึ้นเมือเนาะ สิพาพี่น้องย่างเมือนี่แหละเนาะ อันนี้คือบ้านบ่าวสมพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวสมก็บ่ได้อยู่บ้าน หาก็กลับมามื้อวาน คือคลิปก่อนหั่นแหละ คือคลิปแล้วไปหั่นแหละเนาะ บ่าวสมหาก็กลับมา บ่าวสมไปอยู่ต่างเมืองเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้กลับบ้าน เฮาสิเมือเบิ่งวิว ว่าบ้านเฮาสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง อันนี้คือบ้านของบ่าวสมเนาะ นี่ถือว่ามันเป็นฝนตกเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ฝนตกทุกมื้อเนาะ เส้นทางไปมาก็ลำบากหั้นแหละ เห็นบ่พี่น้อง เฮาสิขึ้นเมือเทิงหั้นแหละ เห็นบ่ เฮาสิขึ้นเมือเทิงหั้นแหละ มันมีขั้นไดขึ้นเมือเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันคือเส้นทางใหญ่ แล้วก็ตัวนี้มันธาตุอยู่เทิงเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิขึ้นเมือแล้วเฮาสิถ่ายลงมาเนาะพี่น้อง ว่ามันสิเป็นวิวแบบใดเนาะ เนาะ สิย่างขึ้นเมือหั่นแหละพี่น้อง อันนี้เป็นหินเป็นผาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ้านบ่าวสมนี่มีหมากหินหมากผาหลายเด้อพี่น้องเนาะ มันทางพุ้นก็เป็นหินเป็นผาเนาะ โอ้ แสงตะเว็นเนาะพี่น้อง อันนี้คืออยู่เส้นทางเนาะ เส้นทางถ่ายลง เบิ่งพี่น้อง คิดสภาพถ้าเฮาขึ้นเมือเทิงแล้วถ่ายลงมา มันสิเป็นวิวแบบใดเนาะพี่น้อง ถ้าเบิ่งเนาะ กับบ้านตัวนี้เนาะ นะพี่น้อง ฮอดทางเข้าละ ฮอดทางขึ้นเมือละ ມັນເປັນວັດເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນເປັນສະຖານທີ່ວັດເນາະ ທີ່ມາບູຊາ ມາກິນມາທານກັນຢູ່ວັດເນາະ. ຖືວ່າແລ້ວເຮົາຊິພາພີ່ນ້ອງຍ່າງໄປທາງວັດພຸ້ນແດ່ເນາະ ຫຼັງຈາກເຮົາຂຶ້ນເມືອນີ້ແລ້ວເນາະ. ອັນນັ້ນກໍຄືວັດເນາະພີ່ນ້ອງ ວັດຂອງບ້ານບ່າວສົມເອງເນາະ. ໄປ ຕົວທາງລົງມານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ທາງຂຶ້ນ ອາດຊິຕຶບໆໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນເປັນກາງພັນສາເນາະ ແລ້ວບໍ່ມີໄອ້ຈົວທີ່ມາປະຈຳຫຼາຍຕົນແດ່ເນາະ ມີແຕ່ສາທຸເພິ່ນຕົນໜຶ່ງ ແລ້ວກະມີຈົວຕົນໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖືວ່າເສັ້ນທາງນີ້ກະບໍ່ຄ່ອຍແປນ ບໍ່ຄ່ອຍສະອາດປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງ ເນື່ອງຈາກວ່າເປັນລະດູຈຳສິນຂອງຈົວຂອງພະເນາະ ຖືວ່າເພິ່ນຢູ່ບ່ອນອື່ນ ບໍ່ໄດ້ມາປະຈຳຢູ່ນີ້ເທື່ອເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກໍເປັນລະດູຂອງການລົງໄຮ່ລົງນາຂອງປະຊາຊົນ ບໍ່ໄດ້ມາອະນາມອກອະນາໄມເນາະ ແລ້ວໄຮ່ແລ້ວນາແລ້ວເພິ່ນຊິຈັດແຈງກັນມາອະນາມອກອະນາໄມເປັນປົກກະຕິເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ກໍຄືສະພາບຄັນໄດ ຄັນໄດນີ້ກໍຖືວ່າເປັນຂອງຊາວບ້ານນາໂຮມຂອງພວກເຮົາ ຊ່ວຍກັນສ້າງເນາະພີ່ນ້ອງ ຊ່ວຍກັນຂົນແຮ່ຂົນຊາຍຂຶ້ນມານີ້ແຫຼະ ຈົນກວ່າຈະໄດ້ສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເນີ້ຍ ອັນນີ້ຄືບ່ອນເຮົາມາໄຫວ້ພະບູຊາເນາະ ມັນເປັນບ່ອນເລັກໆນ້ອຍໆເນາະ. ຖືວ່ານີ້ ເອົາຂຶ້ນມາເບິ່ງນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃຫ້ຂໍຍ່າງຂຶ້ນເມືອລະວ່າມາຮອດເທິງ ມັນຊິວິວງາມສ່ຳໃດເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າຂັ້ນໄດນີ້ຈັກຂັ້ນກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ບ່າວສົມບໍ່ໄດ້ນັບເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຫາສູງ ສູງພໍສົມຄວນເນາະ. ເບິ່ງ ໂອ້ ມີເດັກນຳມາອີກສາມຄົນ <laughs> ມາຫຍັງສາມຄົນນີ້ <laughs> ຮະ ຂຶ້ນມາຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ບ່າວສົມກໍບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນມາດົນເດ້ພີ່ນ້ອງ ເປັນປີແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ບ່າວສົມກໍຫາກໍຂຶ້ນມາ. ມັນມີເປັນຮ່ອມເປັນຮູເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ບ່ອນເພິ່ນເມືອ ມັນເປັນສາມແຍກ ສອງແຍກ ສາມແຍກເນາະ. ບ່ອນເພິ່ນມາສ້າງ ມີຫຍັງຢູ່ນີ້ເນາະ ເປັນແບບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ເນາະ ຂຶ້ນມາຕໍ່ເນາະ ຈົນຈຳຍອດພຸ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າມັນຊິມີຫຍັງແດ່ຢູ່ເທິງເນາະ. ຄ່ອຍຖ້າເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
เย้ ใกล้จะฮอดแล้วพี่น้อง ต้นไม้ใหญ่สองต้น ขึ้นอีกหน่อยนึงเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าแม่นอ่างน้ำเนาะ อ่างน้ำพุ มันเป็นแบบนี้ก็เฮา พี่น้องเฮาก็บ่ฮู้เนาะ มันบ่มีคนอนามัยเนาะพี่น้อง ก็เนื่องจากว่ามันบ่มีศรัทธาเนาะ ที่มาดูแล ที่มาอนามัยตลอดหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีศรัทธามาจัดแจง มามีทุนมาแปลงมาสร้าง คือสิงามกว่านี้เนาะพี่น้อง คือสภาพมันอยู่จอมภูเนาะพี่น้อง มันอยู่จอมภูแล้วเฮ็ดน้ำพุใหญ่ๆ เนาะ มันคือสิงามเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิพาพี่น้องเบิ่งอยู่เทิงนี่ก่อน แล้วจึงพาพี่น้องเบิ่งวิวทางลุ่มเนาะพี่น้อง ใจเย็นๆ เด้อ ถ้าอยากเห็นวิวเด้อ อันนี้ถือว่าเป็นธาตุเนาะ ก็แม่นชาวบ้านเฮาช่วยกันสร้างหั้นแหละพี่น้องเนาะ ช่วยกันออกแฮงเนาะ ออกเหื่อออกแฮงช่วยกันสร้าง ขนปูน ขนซีเมนต์ ขนเนาะ สิ่งที่ต้องการขึ้นมาเทิงนี่ก็แม่นชาวบ้านเฮาขึ้นมาเฮ็ดเนาะพี่น้อง แล้วมันก็ได้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ถือว่าพี่น้องชาวบ้านนาโฮมพวกเฮาก็ถือว่าสามัคคีกันเนาะพี่น้อง เนาะ งามเนาะพี่น้อง จักหน่อยใจเย็นๆ สิให้เบิ่งวิวเนาะพี่น้อง อันนี้มันก็เป็นคุ้มเด้อพี่น้องเนาะ เป็นคุ้มเนาะ คุ้มเลิกๆ เนาะ <coughs> เนาะพี่น้อง ทางพุ้นก็แม่นคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ภูน้อยนั่นเนาะ มันก็ใกล้ๆ กันนี่แหละเนาะพี่น้อง อันนั้นแม่นทางเฮาลงมาเนาะ แต่ว่าตัวนั้นก็แม่นนี่เนาะพี่น้องเนาะ ทางขึ้นเมือหั่น ตัวนั้นแม่นอารามเนาะพี่น้อง สาธุเพิ่นสิสร้างอารามเนาะ สร้างอารามใหญ่ล่ะพี่น้องเนาะ แต่เพิ่นก็สร้างได้เป็นปีแล้วเนาะพี่น้อง ปีหนึ่งปีปลายแล้ว ก็เพิ่นค่อยหยุดค่อยสร้างไป ย้อนว่าบ่มีศรัทธาเนาะพี่น้อง ย้อนว่าขาดศรัทธาเนาะพี่น้อง ถ้ามีศรัทธามาสนับสนุนเนาะ สาธุนายช่างเพิ่นอาจเฮ็ด อาจจะแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ค่อยเฮ็ดค่อยไป ย้อนว่าบ่มีทุนเนาะ บ่มีศรัทธามาสนับสนุนเนาะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดแล้วนี่ใหญ่เนาะพี่น้อง อารามตัวนั้นใหญ่ ใหญ่คักใหญ่แน่ล่ะพี่น้องเนาะ เนาะ ทางลุ่มหั้นก็เป็นวัดเนาะพี่น้อง เฮาอาจจะบ่ไปเทื่อเนาะ ลุ่มหั้นเนาะ เพราะว่าเนื่องจากว่าย้านคลิปเฮายาวเกินเนาะ คลิปต่อไปเฮาค่อยไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิพาพี่น้องเบิ่งส่ำนี้เนาะ แล้วก็สิเบิ่งวิวอยู่เทิงแค่นี้ก่อนเนาะ ว่าคลิปต่อไปเฮาค่อยไปเบิ่งอยู่ลุ่มเนาะ มันมีหยังแด่เนาะ อยู่วัดเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่ง ฮอดแล้ว เบิ่งวิวพี่น้อง โอ้ย คัก สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ คอยเบิ่งอ้อมๆ ไปพี่น้อง เบิ่งเอา วิวทุ่งนา โอ้ย อยากได้แบบนี้เด้เนาะ เห็นทุกมื้อเนาะพี่น้อง จังมันงามหูงามตาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้อง มีแสงตะเว็นอีก แม่นมือถือเนาะพี่น้อง แม่นมือถือที่ถ่ายเนาะ ถ้าเป็นกล้องถ่ายนี่ เบิ่งแสงตะเว็นเนาะ คือสิงามเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันวิวบ้านเฮาเนาะพี่น้อง วิวบ้านเฮา บ่อนที่ต้นคลิปบ่าวสมอยู่เนาะ อันนั้นมันเป็นสวนกล้วยจีนเนาะพี่น้อง จีนเอามาลงทุนเนาะ ทางพุ้นแม่นหมดเนาะพี่น้อง ถือว่าเป็นสวนกล้วยเนาะ สวนกล้วยเนาะ นั่นเป็นสายน้ำพี่น้อง สายน้ำมีสองสายเนาะพี่น้อง มาหั้นสายหนึ่งเนาะ มาจอดนำกันอยู่หั้น แล้วก็สายหนึ่งแม่นทางนี้แหละพี่น้องเนาะ ทางหัวนานี่ เป็นน้ำน้อยลงมาเนาะ แล้วไปจอดใส่กันอยู่หั้นแหละ ส่วนหลายน้ำท่วมบ้านเนาะ สุดพี่น้อง น้ำท่วมบ้านโตนี้ทุกปีเนาะพี่น้อง เนื่องจากว่ามันมีสองสายน้ำที่มาโฮมเข้ากัน แล้วก็น้ำยึงขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันวิวเทิงของบ้านบ่าวสมเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งนี่เนาะ ขัวนี่ก็ส่วนหลายก็น้ำท่วมเนาะพี่น้อง นาคือกัน นานี่น้ำท่วมทุกปีพี่น้องเนาะพี่น้อง บ่อนนั้นแม่นนาของบ่าวสมเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวสมจะดึงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เนาะพี่น้อง เห็นบ่ หลักเสาไฟฟ้าขาวๆ เนาะ แล้วลงมาอีกหน่อยหนึ่ง บ่อนสีเหลืองๆ เนาะพี่น้อง เนาะพี่น้อง งามแท้ๆ เนาะ เอ้ย จั่งแม่นงามเด้ ผู้ผาป่าดงเนาะพี่น้องเอ้ย เขียวสด สวยสดงดงามเนาะพี่น้อง เขียวเป็นธรรมชาติเนาะพี่น้อง มันเป็นบ้านนอก มันอยู่นอกเนาะพี่น้อง มันบ่ค่อยมีอากาศมลพิษหลาย บ่มีโฮงจักรโฮงงานหลายเนาะ อากาศก็เลยดีเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่คืออยู่ในเมืองใหญ่เนาะ มันมีมลพิษหลายเนาะพี่น้อง อันนี้ถือว่าบรรยากาศ หรือว่าอากาศมันหายใจปลอดโปร่งดีเนาะพี่น้อง มาจับอันนี้ ต้องเบิ่งคนอื่นแน่ ถ่ายไหม ถ่ายไหม โอ้ ถ่ายไหม
ໄດ້ <laughs> ອືຕະຕະ ອືນັນເດີ.
ເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຖືວ່າຝາກກົດໄລກົດແຊໃຫ້ບ່າວສົມແດ່ເນາະ ຝາກກົດຕິດຕາມໃຫ້ບ່າວສົມແດ່ເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວສົມເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວສົມກະເຮັດຄລິບ ກຳລັງເຮັດຄລິບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຊ່ວຍເຫຼືອຄົນທຸກຍາກເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ກໍບໍ່ມີຄົນຕິດຕາມຫຍັງຫຼາຍເທື່ອດອກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫາກະເຮັດ ແຕ່ວ່າຊ່ອງນີ້ບ່າວສົມກະຕັ້ງດົນລະ ແຕ່ປີ 2017 ເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າບ່າວສົມບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍເອົາຄລິບມັນຫຍັງລົງເນາະ ຫາກະເຮັດປະມານ 4-5 ເດືອນມານີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວສົມຫາກະເຮັດ ຕັ້ງໃຈເຮັດ 4-5 ເดืອນມານີ້ແຫຼະເນາະ. ຜ່ານມາກໍບ່າວສົມຕັ້ງລ້າໆ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ເອົາຄລິບເອົາຫຍັງລົງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຈຶ່ງມາຕັ້ງມົກຕັ້ງໃຈເລີ່ມຊິເຮັດນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດຕິດຕາມໃຫ້ບ່າວສົມແດ່ເນາະ. ບ່າວສົມກໍເຮັດຫຼາຍໆຄລິບເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮັດຫຼາຍຄລິບ ເຮັດຫຼາຍຮູບແບບເນາະ ຖືວ່າຊ່ວຍເຫຼືອຄົນທຸກຍາກ ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນກະເຮັດຄືກັນເນາະ ແຕ່ຍັງບໍ່ທັນມີໃຜມາສະໜັບສະໜູນອຸດໜູນເທື່ອເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ບ່າວສົມກະຊິສູ້ຕໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ຊິສູ້ຕໍ່ໄປ ຊິບໍ່ຖອຍເນາະ ຈົນກວ່າຈະມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນມາສະໜັບສະໜູນເນາະ ມາຊ່ວຍເຫຼືອຄົນທຸກຍາກ ຊ່ວຍບ່າວສົມເນາະພີ່ນ້ອງ. ບ່າວສົມກໍບໍ່ໄດ້ມີຕົ້ນທຶນມັນຫຍັງຫຼາຍດອກ ມີແຕ່ໂທລະສັບໜ່ວຍດຽວເນາະພີ່ນ້ອງ. ເລີ່ມເຮັດເນາະ ເລີ່ມເຮັດຕາມທີ່ໃຈຕົນເອງມັກ ໃຈທີ່ຕົນເອງຕ້ອງການນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດກໍຝາກຕິດຕາມ ກົດໄລກົດແຊ ແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດໝາກກະລິ່ງ ເພື່ອເຕືອນໃຫ້ພີ່ນ້ອງຮູ້ວ່າບ່າວສົມເອົາຄລິບໃໝ່ໆລົງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ສະບາຍດີເນາະພີ່ນ້ອງ.